สวัสดีครับ ยืนรอรถตู้ มาหรือยัง น่าจะคันนี้หรือเปล่า โอ้ยตรงนี้ เอาเรียกดิ เปิดไปเลี้ยวอะไรอยู่นู่นน่ะ
เยอะพากันใส่แต่เสื้อดำเนาะเขาเคยจะมองเห็นไหม
นี่ เออ นั่นแหละ
คอยใส่เสื้อสีเหลือง
ตู้เปิดไฟเลี้ยวอยู่คุณนะ โอ้ โห พี่เพ่
ตาถอยถอยถอยพี่เขาจะแอบเข้ามา ตาถอยมา
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ นี่แหละ เขาขี่รถเล็งหาอยู่เนาะหาพิกัดอยู่
นี่มานี่มานี่มานี่
301080บ่300190 สวัสดีค่ะไม่มีครับมีแต่คนครับ ครับไปสองคนครับ ไปชลบุรีเท่าไหร่คะ600
ไปแล้วบ๊ายบาย
บายบาย
ไปแล้วเรา รถตู้ลุงขอบครับบ้านกวด
อุ้ยมีน้องน้อยไปด้วย
อันนี้ ไป
น้องน้อยไปด้วย น้องน้อยไปด้วยน้องบายบาย
ตรงนี้เหรอ
มอง
เฮ้ย อึ๊บ เฮ้ย อุปกรณ์เราเอามายัง
สงสัยจริงแล้ว
เอามาแล้วเนาะ เครื่องมือช่างครับ
สอนะ
Let's go.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอละหานทรายแล้วครับ
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง
รถตู้แวะเติมน้ำมันอยู่ปั๊มบีทีแป๊บหนึ่ง
ละหารทรายครับ จอดปั๊ม พีที
แล้วก็ให้
แวะเข้าห้องน้ำ
ผู้โดยสารนะครับ ซื้อของเข้า
ซื้อของครับ
ห้องน้ำให้เรียบร้อย
แล้วก็
แล้วก็
จะเดินทางต่อแล้ว
ขึ้นรถตู้ครับเดินทางกันต่อ
ไป
ตอนนี้เราก็มาถึง สระแก้วแล้วครับ เลยแยกสระขวัญมาแล้ว ตอนนี้ตรงนี้น่าจะเป็นจุดรวมตัวของรถตู้เขาเลยนะครับ นี่ครับ มาถึงเขาก็แวะจอดกันที่นี่เลยครับ แล้วก็ เข้าห้องน้ำนะครับ อยู่ตรงนี้นะผมว่าน่าจะมีการ เปลี่ยนถ่ายผู้โดยสารนะครับเพราะว่ารถตู้บางคันน่าจะไปเส้นทางที่ เขาจะแบ่งกันเลยนะครับใครไปโซนไหนโซนไหนก็จะแบ่งผู้โดยสารกันเลยผมว่าต้องมีการ เปลี่ยนผู้โดยสารแน่นอนนะครับเพราะคันที่ผมมาเขาน่าจะไปเส้นทางอื่นนะ นี่ครับตอนนี้คนขับรถตู้เขาก็ลงไปคุยกันผู้โดยสารก็ลงเข้าห้องน้ำ ซื้อของซื้ออะไรกินครับคุยกันช่วงนี้ก็พักรถแป๊บหนึ่ง นั่นเดี๋ยว เละแล้วก็เป็นตามคาดครับไปเดี๋ยวผมเดินไปเรียกเราน้อยก่อน เอ้ยเราลงมาลงมาลงมา เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
ไป เขา
ไปนู่นเราไปนั่งรถฝั่งทางโน้นอีกคันหนึ่งไป
นั่งคันโน้น มา
โอ้เราบอกโอ้ยผมกำลัง หลับสบายเลยโอ้ย ไป เดี๋ยวเราไปขึ้นอีกคันนะครับนี่เดี๋ยวเก็บกระเป๋าก่อนโอ้วันนี้แบก กระเป๋าเป้สะพายหลังมาครับเราก็แบกกระเป๋าข้างมา อีไป เดี๋ยวเราไปนั่งอีกคันหนึ่ง เดินทางปลอดภัยเด้อสำหรับคันนี้ครับ นี่ครับคันข้างๆเรานี่เองครับ ขึ้นคันนี้เลย เดี๋ยวผมจะขึ้นข้างหน้าแล้วกันนะครับ เราไปนั่งข้างหลังเลย โอ้มาเจอ โอ้ช่วงนี้เด็กปิดเทอมครับ เดี๋ยวบักอ้วน ปึ๊บ เดี๋ยวโอ้ข้างหน้าก็ไม่มีที่เหยียดขาเลยมีแต่อุปกรณ์มีแต่ข้าวของเลยครับทั้งข้าวทรงข้าวสาร อ๋อ ไปไหนอ้วนไปไหน
อะไร
เฮ้ยไปไหนฮาม อ้วนบอกว่าไปหายายครับผมปิดเทอมแล้วไปหายายอยู่ชลบุรีครับพี่
ที่ไหน ชลบุรี
เอ็งมากับใคร ผมมาคนเดียวครับโอ้ยเก่งจริงๆเลยเว้ยสุดยอดเลยเด็กทุกวันนี้ไม่ธรรมดาครับ นี่ครับนี่ตอนนี้เขากำลัง สับเปลี่ยนกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันหน่อย นี่เป็นไง ตื่นเต้นหลายครับนั่งรถตู้ ครั้งแรกอีกแล้วหลังจากไม่ได้นั่งนานครับ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนถ่ายกันอยู่นะครับยังไม่เรียบร้อย รถตู้แต่ละคันก็มาจากคนละอำเภอครับเขาก็จะจำแนกว่าผู้โดยสารของคุณไปลงทางไหนทางไหนเขาจะแยกให้ไปคันนั้นเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็แยกผู้โดยสารเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางกันต่อเลยไปแล้วเด้อ bye bye เด้อทุกคน เดินทางปลอดภัยครับ เดินทางปลอดภัยทุกท่านเด้อ โอ้แต่ว่ารถตู้คันนี้ดูอะ รถตู้คันนี้ลงกันเกือบหมดเลยน่าจะแยกผู้โดยสารเยอะเลยนะครับตอนนี้น่าจะไปคนละสายเยอะนะครับ แยกกันไป let's go ผมก็เดินทางไปจังหวัดชลบุรีครับ เพื่อที่จะไปเอาเจ้าร็อกกี้240 กลับบ้านครับ เพราะไม่มีงานแล้วไม่ได้วิ่งงานแล้วครับ ลูกหลานเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ บ๊ายบาย